ข้อสอง เศษอะไรส่วนแปดบวกด้วยเศษสามส่วนอะไรมีค่าเท่ากับหนึ่ง เศษส่วนบวกด้วยเศษส่วนแล้วมีค่าเท่ากับหนึ่งแสดงว่าตัวเศษและส่วนจะต้องเท่ากัน ดูตัวส่วนค่ะ การจะบวกเศษส่วนตัวส่วนต้องเท่ากัน ถ้าทางด้านหน้าเป็นส่วนแปด ทางด้านหลังตัวส่วนก็ต้องเป็นอะไรเหมือนกันคะ เป็นแปด ต่อไป ตัวส่วนเป็นแปดแล้วตัวเศษสามบวกอะไรจะได้แปด สามแล้วนับให้ถึงแปดค่ะ สามแล้วสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้เท่าไหร่คะ ได้ห้า ก็คือเศษห้าส่วนแปด บวกเศษสามส่วนแปด เท่ากับหนึ่งอยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.